สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยววัดโพธิ์กันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราไปเที่ยววัดอรุณแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นเรือข้ามฟากแล้วก็ไปลงท่าที่ท่าเตียนนะครับ เพื่อที่จะไปวัดโพธิ์นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดโพธิ์นะครับ ซึ่งเปิด เอ่อ ตั้งแต่ แปดโมงนะครับ จนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ เอ่อ ต่างชาติ สองร้อย บาท สำหรับคนไทยเข้าฟรีนะครับ หากกล่าวถึงแลนด์มาร์คสำคัญจุดเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติในกรุงเทพรอบเกาะกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ คงหนีไม่พ้นวัดโพธิ์นะครับ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าวัด เก่าแก่ของไทยนะครับ สำหรับวัดโพธิ์นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัยนะครับ ข้างพระบรมมหาราชวัง ถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับ สร้างขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้เล่าเรียนปริยัติธรรมนะครับ เดิมเป็นวัดโบราณ ชื่อว่าโพธารามนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ราวรัชกาลสมเด็จพระเพทราชา และเป็นที่ประดิษฐานต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้มาจากศรีลังกานะครับ และเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อว่าวัดโพธิ์ เมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดเกล้าให้สถาวัดนี้ขึ้นมาใหม่ในปีพศสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ บูรณะจากของเดิมจนแล้วเสร็จในปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบสี่ และได้ประทานชื่อนามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส แปลว่าที่อยู่อันงดงามของพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ จุดที่สำคัญที่พลาดไม่ได้ก็คือการไปกราบสักการะพระนอนนะครับ พระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่วิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ และกราบพระบาทเพื่อรับมงคลร้อยแปดประการ เนื่องจากประเพณีและความเชื่อของคนไทยและคนจีนเชื่อกันว่าจะนำพาความร่มเย็นเป็นสุขใจมาสู่ตนเองและครอบครัวนะครับ โดยในบริเวณวิหารจะเห็นคนมากมายนิยมถ่ายรูปกับพระนอนนะครับ ด้วยเทคนิคและวิธีการต่างๆ แล้วแต่ความสามารถ เพราะองค์พระนอนเนี่ยมีความยาวถึง สี่สิบหก เมตร ถือเป็นพระนอนที่ใหญ่เป็นอันดับสามรองลงมาจากพระนอนจากสิงห์จังหวัดสิงห์บุรี และพระนอนวัดขุนอินทประมุขจังหวัดอ่างทองนะครับ เข้ามาถึงวัดโพธิ์แล้วจะไม่แวะไปทักทายยักษ์ประจำวัดคงไม่ได้ หากใครเคยได้ดูภาพยนตร์สมัยก่อนหรือเรื่องเล่ายักษ์วัดโพธิ์ตีกับยักษ์วัดแจ้ง ทำให้พื้นที่ตรงนั้นราบเป็นท่าเตียน แต่จริงๆแล้วคติความเชื่อของการมียักษ์ประจำวัดนั้นมาจากล้นเกล้ารัชกาลที่สาม สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้หล่อรูปยักษ์ขึ้นมา เพื่อให้เฝ้าซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปนะครับ และทำหน้าที่พิทักษ์รักษาพระไตรปิฎกจำนวนทั้งสิ้น แปด ตนด้วยกันนะครับ ภายในวัดก็จะมีพระมหาเจดีย์ศรีราชการนะครับ ซึ่งพระมหาเจดีย์ศรีราชการนี้เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถครอบล้อมด้วยกำแพงแก้ว สถาปัตยกรรมบริเวณซุ้มประตูมีลักษณะเป็นไทยประยุกต์แบบจีน โดยมีตุ๊กตาหินจีนประดับอยู่ประตูละคู่ องค์พระเจดีย์นั้นนะครับ เป็นเจดีย์ย่อไม้สิบสอง ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบลวดลายสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ พิพิธภัณฑ์นวดไทยนะครับ การนวดของไทยได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาตินะครับ โดยในเมืองไทยจะมีสถานที่สามารถศึกษาองค์ความรู้ด้านการนวดเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดก็คือพิพิธภัณฑ์นวดที่วัดโพธิ์นะครับ ในการจัดรูปแบบการนำเสนอนะครับ เป็นนิทรรศการมัลติมีเดียนะครับ ภาพถ่ายสิ่งการจัดแสดงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาการนวดของไทย พร้อมทั้งมีข้อความและเสียงบรรยายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ นี่ก็คือโมเดลนะครับ สถานที่ต่างๆ เอ่อ ของบริเวณวัดโพธิ์นะครับ พร้อมกับคำอธิบายนะครับ อาทิเช่น ยักษ์วัดโพธิ์นะครับ แล้วก็วิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ รวมไปถึงการนวดท่าต่างๆนะครับ ของดีของวัดโพธิ์ยังมีอีกมากมายนะครับ รอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสและเยี่ยมชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ